โอเค สวัสดีครับ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีแลก EXP 100% นะ เราไปที่พักคอนบัน นี่ครับ พักคอนบันเรากดที่แผนที่ข้างบนตรงนี้นะ แผนที่ข้างบนตรงนี้นะครับ เรากดแผนที่โลก พักคอนบันจะอยู่ตรงนี้นะ ให้เรากดที่พักคอนบันนะครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่พักคอนบันแล้ว เราไม่ต้องกดนะ มาดูที่แผนที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะอยู่จุดตรงนี้เห็นไหม กดของแลกรางวัลตรงนี้นะ แล้วเราก็มากดที่อาปู อาปูนะครับ นี่อาปู อาปูก็ไอตัวเนี้ยมันจะเติมบัตรของแพ็กเกจรายเดือนน่ะ มันจะให้วันละ1ป้าย แต่ว่าโหหน้ามันแรกอยู่นะ เดี๋ยวอาจจะต้องจัดหน่อย มันได้วันละป้ายวันละป้ายเนาะ ก็มาดูที่เติมเงินนะครับ มันจะเป็นบัตรตัวนี้นะ เห็นไหม ทุกๆวันจะได้วันละ1ป้ายนะ ประมาณ700กว่าบาทต่อเดือนนะครับ ใช่ปะ มันใช่วันละ1ป้ายปะ ผมไม่แน่ใจนะ ผมยังไม่เคยใช้นะ แต่น่าจะได้รับทุกวัน อ๋อ ได้รับทุกวัน อันนี้น่าสนนะ ถ้าใครพอมีตังค์นะ เติมเงินกี่บาทแล้วเนี่ย โอ้ เอาเรื่องอยู่นะ 700 ต่อเดือนนะ ก็ผมว่าก็โอเคอยู่นะ ถ้าใครมีกำลังทรัพย์นะ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้นะ แต่จริงๆก็อาจจะต้องจัดแล้วล่ะ เพิ่งรู้เหมือนกัน เพราะว่ามันแลกไอ้พวกนี้ได้นะ แลกสกรีนนะ 10 วันก็ได้แล้วอะ หลักๆ โอเค หลักๆ เรากดมาที่อาปูเนาะ เรามาอยู่ตรงที่แรก ร้อยนะครับ มันอยู่ไหนวะ อยู่ที่ตัวละครไหนนะ ตัวนี้ปะ เออ นี่ ป้ายเนี้ยมันได้กิจกรรมจากการลงดันประจิมเนาะ คนลึกลับดินแดนร้างอ่ะ ก็ลงทุกวัน ทำกิจกรรมทุกวันอ่ะ เดี๋ยวไปดูก่อนกิจกรรม มันต้องไปตรงนี้เนาะ แล้วก็มีป้ายกิจกรรม อันนี้มันก็จะบอกว่าของได้ของอะไรบ้างนะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมลงอันไหนวะ จำไม่ได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อน ทดสอบ นี่ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ เออ อันนี้ นี่ ทะเลลับดินแดนเทพ ทุกวันอังคารและวันเสาร์ ใช่ป่าวะ เดี๋ยวดูก่อน ใช่ป่าวะ แม่งเยอะจัดกิจกรรมอะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ดิ มันเป็นป้ายอ่ะ เนี่ย แลก EXP 100นะ มันอยู่ตรงนี้ EXP 100นะ กดเลย แลกมาเลย แล้วก็อันนี้เลือด5ล้านนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนกิจกรรมอะไรวะ รางวัล อันนี้ไม่ใช่ รางวัล อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ดินลับดินแดนเทพไม่ใช่ เพื่อนจอมยุทธเหรอ อะไรของเขากันครับเนี่ย อันนี้นี่ อันนี้ มันอยู่กิจกรรมศึกตัดสินดินแดนแล้งนะ มันจะเปิดทุกวันอังคารวันพฤหัสนะ คืออันนี้นะ ไว้แรกนะครับ ศึกตัดสินดินแดนแล้ง แล้งใช่ปะ ดินแดนแล้งนะ ของรางวัลเนี่ยมันคือตัวนี้ มันจะเข้าไปเป็นสุ่มอาชีพเราอะ สุ่มอาชีพให้เราเปลี่ยนเป็นนู่นเปลี่ยนเป็นนี่อะ เนี่ย ผมได้0เหรอวะ เนี่ย อันนี้แหละ อันนี้แหละ อ๋อ มันให้เราเลือกฮีโร่ได้ ผมเข้ากิจกรรมไม่เคยเลือกฮีโร่เลย แม่งเล่นแต่ตัวนี้ออกรบอย่างเดียวเลย โจมตีศัตรู2ครั้งแล้วทุกครั้งจะสร้าง damage พื้นฐาน กระโดดเข้าไปกระโดด วันหลังเล่นตัวนี้ดีกว่า เนี่ย มันต้องอันนี้แหละ อันนี้แหละ แล้วก็มาแลกนะ เข้ามาแลกที่ตัวนี้ กดที่นี่ แล้วก็มาเลือกที่คนลึกลับดินแดนแล้งนะครับ อันนี้คือ อันนี้แมว เรียกซับแมวนะครับ ถ้าใครอยากแลกก็เก็บไว้แลกได้นะ อันนี้ EXP เราก็ผมแลกไปแล้ว เห็นปะ มันก็อยู่ในนี้แหละ อันนี้เรามี3เม็ดใช่ปะ 3เม็ด เดี๋ยวเรามาแลกดู ก็ใครอยากปั๊มเวลเร็วๆนะ ก็มาที่ตัวนี้นะครับ แลกแม่งเลย หมด แลกเลย เห็นไหม ได้มา6เม็ดแหละ ไอ้พวกนี้ก็ไม่ได้ใช้ ขายเลย อันเนี้ย ถ้าใครอยากจะซื้อนะ มันร้านตำลึงอ่ะ มันขายได้ ถ้าใช้ 60% ก็ได้นะ เนี่ย อันละ10เอง เนี่ย 60 ใครอยากกดเวลเร็วๆนะ ไอ้กด100เนี่ย เอาไว้ลงดัน EXP อย่างเดียวนะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะต้องอัพสัตว์เลี้ยงผม ตัวเนี้ยมันจะโกรธเร็ว แต่ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาแลกอันนี้ดีกว่า หาอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวดูซิว่าตัวไหนมันมีบ้างนะ อันนี้จุดแดงๆคือสิ่งตัวที่เราแลกได้นะ อันเนี้ยก็ต้องแลก ว่ามันใช้เยอะ กล่อง อันนี้อะไร ซื้อไปมาก่อน อันนี้เอาไว้ใช้อะไรยุคโบราณเพื่ออัปเกรด ไม่รู้ ไม่รู้คืออะไร ไม่รู้คืออะไร แลกไปแล้ว ถ้าลูกกลมๆมันต้องอัพ skill ไอ้นี่ไง สัตว์เลี้ยง อันนี้เราก็ต้องแลก อาวุธเทพ อาวุธเทพเราไม่ใช้ นี่ไง อ้าว แลกไม่ได้ เวลไม่ถึง เวลกิตติยศไม่ถึงอะไรเขาเลย อันนี้คืออะไร ที่บวกเกาะวิญญาณเหรอ ถึงปลู อันนี้พวกอัปเกรด ไอ้เนี่ยไว้สัตว์ เขาเรียกว่าอาวุธเทพอะ อาวุธเทพเกาะ อันนี้เอาไว้อัพอาวุธเทพเกาะ ก็ไม่รู้เลยไม่มีอะไร อันนี้ไม่มีอะไรให้แลก เราก็ยังไม่แลก ถึงปู้ก็มาฟารี่ ฟารี่แลกอะไรอะ ฟารี่มีอะไรน่าแลกมั่ง ก็เก็บไว้ก่อน ฟารี่ก็คือหมาที่เราจะต้องแลกนะ ขุนศึกก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบ ต่อไปเป็นเสี่ยวฟู่ฉลาด เฮ้ย อันนี้ต้องแลกเลย เวลไม่ถึงอีก โอ้โห ความนับถือไม่มี สะสมคืออะไรอ่ะ บางอย่างก็ยังเล่นไม่เป็นนะ ต้องบอกเลย อันนี้คือต้องแลก อันเนี้ยต้องแลก อันนี้ก็หลักๆก็ มันก็มีประมาณนี้แหละ ขายไม่ออก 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 มีของไอ้นักหมัดอะที่ขายได้ดีอะ ขายไอเทม อันนี้ไว้ทำเพิ่มชื่อเสียงเหรอ ลองขายดูดิ เผื่อขายได้ อันนี้ ตั้งขายไปเรื่อยๆ อันนี้ขายไม่ออกหรอก มีอะไรขายได้บ้างอ่ะ โอ้ อันนี้ก็น่าจะขายได้นะ อันนี้ไว้อัพ skill เนี่ย ก็ไม่มีอะไรที่เราจะต้องขายได้แล้ว นี่เก็บไว้ใช้เองดิ มุกลาตี ถ้าขายได้ก็รวยเลยล่ะ โอ้ อันนี้น่าจะแพงนะ อันนี้เก็บไว้ใช้ โอเค ก็เมื่อเรากด เนี่ย ตอนนี้ผมกดอยู่ปะ 100% ใช่ไหม พอเรากด EP 100% อ่ะ เราก็ไปหาจุดบอท จุดตีมอนใช่ไหม แต่ตอนนี้ผมจะตีอยู่ที่ตัวเนี้ย เวล 71 โอ้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้แม่งโหดจัด ต้องไปตัวนี้ เนี่ย ตรงเนี้ย มันจะเป็นที่แจ่มมาก โอ้โห แม่งอย่างเถื่อนเลยอะ คือจุดบอทมันมีหลายที่นะ เราลองเลือกดูดี โอ้โห อันนี้มันมีคนมาเก็บ เนี่ย มันก็จะคูณเปอร์เซ็นต์แบบเยอะอยู่นะ 100 สำหรับคนแบบเก็บเวลนะ เก็บเรื่อยๆแบบเก็บเร็วๆอย่างเงี้ย ก็เปิดบอทเก็บเวล หรือถ้าไม่กด 100% น่ะ กดสัก 60% ก็ได้นะ คือมันก็พอได้อยู่นะ ตอนนี้คนแม่งเยอะ แล้วแม่งอาชีพนักษาแม่งก็โกง แปลงร่าง คือตอนนี้สัตว์อาวุธเทพของผมนี่แม่งอย่างแจ่ม ดูดิ ไม่ทันพี่หรอก คือแนว EXP มันจะแบบสุดยอดมากเลยนะ กดคูณอะ โอเค คลิปนี้ก็จบแต่เพียงสั้นๆแล้วกัน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ เพราะว่าถ้ามีจุดไหนหน้าบอทเนี่ยแนะนำผมได้เลยนะ เพราะว่าผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเหมือนกัน เพิ่งเล่นเหมือนกันนะ แต่ชอบ Yulgang ไง มันเล่นสนุกดี ก็ EXP 100 ไม่ง่าย ไม่หาไม่ยาก หาไม่ยาก แต่ว่าต้องลงกิจกรรมนะ หาไม่ยาก เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำแนะนำสัตว์ขี่แล้วกัน ขึ้นขี่แล้วตีได้ โอเค ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ สวัสดีครับ